อัปเกรดเจ้าลิงไก่ไซย่าเลเวลสี่เลยเพื่อนอุ้ย
ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะสาวริมานกเพลิงฟินิกซ์เอ้ยเราก็ลืมตัวนี้ไปเลยนะเนี่ยอย่าพลังหมัดต่อต้านเพลิงหุยเอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะปังนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งในตอนนี้พี่ก็ได้เตรียมเงินในการอัปเกรดเจ้าลิงไก่ไซย่าเป็นที่เรียบร้อยนี่เลยนะทุกคนวิหนึ่งล้านล้านเก้าหมื่นอะไรกว่า <laughs> สำหรับเจ้าลิงไก่ไซย่าเห็นไหมว่าใช้เงินโคตรจะเยอะเรากำลังจะอัปเกรดเจ้านี่ให้เป็นเลเวลสี่แล้วก็ตอนนี้นี่เลเวลของพี่ยังไม่ สองหมื่น เลยนะแต่ว่าได้ตังค์ครบมาก่อนเพราะฉะนั้นก็เลยมาอัพเจ้านี่ก่อนแล้วค่อยไปเก็บเลเวลกันต่อเดี๋ยวพี่จะเริ่มอัพภายในสาม สอง หนึ่งอัปเกรดเจ้าลิงไก่ไซย่าเลเวลสี่เลยเพื่อนอุ้ย ดูเงินพี่ เหลืออยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านนี่ออร่าก็ยังเป็นแบบ สีม่วงๆตอนนี้ Attack Power สามหมื่นสี่พัน เอช พี ห้าหมื่นสี่พัน Critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแล้วก็ Defense ห้าหมื่นสามพัน อัปเกรดไปเลยละกันแน่เลเวลสี่สักทีอู้ใช้เงินไม่ค่อยเยอะอืมชิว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  Defense นี่อุ้ยกี่ล้านวะเนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบกว่าล้านนะผมโอ้ยคราวนี้นี่หนึ่งล้านล้านสี่แสนกว่า โคตรเยอะไปไหนวะเนี่ยตอนนี้นี่ลุยเล่น map ธรรมดาไปก่อนลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้าไก่ดำแม่เลเวลนี่ หมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบสอง แม่เก็บเลเวลได้ประมาณนี้ลุยยาโอ้ยด้วยความรวดเร็วว่องไว ไปแล้วเพื่อนดูสิ ranking ของพี่ก็เลยแทบไม่ได้ขยับเพราะว่ามัวแต่เก็บเงินอัปเกรดพี่ควรจะไปเก็บ ranking กันก่อนดีหรือเปล่าทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างลองคอมเมนต์กันนิดหนึ่งนะสำหรับตอนนี้ก็ได้เวลาการออนไลน์มีผู้เล่นออนไลน์ หกพันสามร้อย กว่าคนนี่เจ้าลิงไก่ไซย่า มาแล้วเพื่อนโอ้โห เจ้าไก่มังกี้ดีรูฟี่ เจ้ามังกี้ดีรูฟี่ปะทะลิงไก่ไซย่า หวัดดีฉันระดับ mythic แต่อีกไม่นานจะเลื่อนขั้นนะเพื่อน อุ้ยพูดเยอะเหลือเกินต้องเจอพลังอุ้ยลูกเตะสวนหมัดเข้าไปอย่า ว้าว อ้าปากเหวอเจ้าลูฟี่ เฮือ นี่ level up เมื่อไหร่จะสองหมื่นคิดว่าคงไม่ง่ายหรอกนะแม่ ต้องเล่นแบบตาเหลือกมาเปลี่ยนด่านแล้วก็ลุยต่อเนื่องไหนดูซิโอ้โห เจ้าเอ้ยเอเลี่ยนลิงไก่ไซย่าปะทะเจ้าไก่เอเลี่ยนโอ้ ออร่าม่วงเหมือนกัน ฉันก็เอเลี่ยนนายก็เอเลี่ยนแต่ของฉันนี่เหนือฉันกว่าเพื่อนว้าว ใช้พลังลิ้นบ้าอะไรละเพื่อนเอาไปเลยฉันมอบให้ อุ้ยไม่อยากได้เอากลับไป ไม่ทันแล้วเออ <laughs> โดนไปซะเจ้าเอเลี่ยนตัวน้อยสู้บนดาวอังคารด้วยพอดีเลยนะตอนนี้ยังเจอกับตัวที่เลเวลพอๆกันพออัปเกรดมาแล้วเจ้านี่ก็มีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอีกในระดับเดียวกันไม่มีใครสามารถชนะได้แน่นอนโอ้เจ้าไก่สายฟ้า ลิงไก่ไซย่าปะทะเจ้าไก่สายฟ้าในป่าลึกลับหวัดดี กูดไฟ แน่นอนสิเพื่อนและการแข่งคราวนี้ฉันก็ต้องเป็นฝ่ายชนะด้วย อือทำตาโอ้โหตาเหลือก <laughs> อย่า ชาร์จพลัง กระแสไฟฟ้าของนายสู้ก้อนพลังฉันไม่ได้แน่นอน ว้าว สิ้นหวังไหมล่ะเพื่อนโดนไป เก้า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 นี่น็อกเอาท์น็อกเอาท์บ้าอะไรล่ะเป็นผุยผงยังคงเจอแต่ตัวที่สามารถชนะได้เฮ้ยยังไม่เจอตัวโหดเกินโอ้โหสาวริมานกเฮ้ยยังไม่เคยเจอหน้าเวอร์ของเจ้านี่ลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะสาวริมานกเพลิงฟินิกซ์อู้หน้าเวอร์เวอร์ของไก่ตัวเทพจะเป็นยังไง เฮ้ยเราก็ลืมตัวนี้ไปเลยนะเนี่ยอย่าพลังหมัดต่อต้านเพลิงหุย เฮ้ยหน้าอกกระแทก อึดสมกับเป็นตัวเทพอุ้ยตัวนี้นี่บอกเลยว่าอยากจะเห็นว้าวโอ้โหยืนนิ่งอย่างสงบ สง่างามเกิน <laughs> ไอเราก็นึกว่าน่าจะเหวอมากกว่านี้อุ้ยกลายเป็นผุยผงลิงไก่ไซย่านี่โคตรโหดทำเป็นผุยผงแบบนี้ได้กลับไปสู่จุดเริ่มต้น แม่อยากจะให้อัปเดตด่านใหม่โอ้เจ้าไก่บอลจริง ลิงไก่ไซย่าปะทะเจ้าไก่บอลจริง ฉันเคยสู้กับนายหรือเปล่าเจ้าไก่บอลจริงพลังลูกเตะทะลวงก้นอุ้ยเอาหน้าอกอุ้ยตดใส่อกของฉันต้องโดนลงโทษเฮ้ย ตายซะเพื่อน ว้าวดูดนมแล้วก็ลาโลกตายซะเอือวิรู้สึกว่าตอนนี้นี่ยังไม่พ่ายแพ้เลยนะวันนี้งั้นก็ยาวๆพูดเลยโอ้โหไก่บาดเจ็บที่กำลังจะสิ้นหวังลิงไก่ไซย่าปะทะเจ้าไก่บาดเจ็บตายซะเพื่อนหมัดทะลวงโอ้ยว้าวชาร์จพลังยังโหดเอาไปกินเลยเพื่อน ว้าว ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากทำใจซะเถอะโอ้โหเจ้ามังกี้ดีรูฟี่อีกแล้วลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้าไก่รูฟี่อีกรอบนึงเอ้ยมาเลเวลเท่าเดิมเลยนะเนี่ยสงสัยจะไม่เข็ด ต้องสั่งสอนโอ้ยลูกเตะกับหมัดหืมเจ้าลูฟี่มันอึดจริงๆอุ้ยต่อต้านได้แบบเฮ้ยสองทีกันเลยนะเนี่ยสมกับเป็นแม่ระดับ S บวกว้าวโดนไป เออปรืดหนึ่งหนึ่งหนึ่งจะว่าไป ลองนำมาสู้เจ้ามังกรกันดีไหมลิงไก่ไซย่า ลองสู้เจ้ามังกรดูสิสู้ได้หรือเปล่าหืมเลือดอย่างเยอะ จ้า critical วิ ยังไม่เข้าลาก่อน ฉันขอยอมรับความพ่ายแพ้ เฮ้ยไม่น่าไปแหยมกับนายเลยใช่นายเพิ่งจะมานึกเสียใจเหรอเพื่อนเออ โอ้โหไฟแรงอย่างกับไอพ่นจรวดไม่ไหวไม่ไหวกลับมาแบบว่าเล่นออนไลน์ดีกว่าโอ้โห เจ้าไก่ภูเขาไฟ ลิงไก่ไซย่าปะทะไก่ภูเขาไฟอืมบังอาจบินแบบว่าเหนือหัวฉันอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวจะสอยให้เหมือนยุงลุยหน้าอก แม่นายได้เขี่ยอกฉันแป๊บเดียว หืมโดนสั่งสอนซะว้าวอ้าปากค้าง <laughs> ชอบท่าทางแบบนี้เหลือเกินโอ้โหเจ้าไก่ขาวเจอเจ้าไก่ที่ดูแสนธรรมดาสักทีลิงไก่ไซย่าสี่ปะทะเจ้าไก่ขาวโดนไปซะเพื่อนลูกเตะอุ้ยเท้าของนายนี่ดูสั้นเหลือเกินเทียบกับฉันโยนไปเบาๆว้าวลาก่อนเหมือนเดิมเออโอเคเปลี่ยนด่าน ไม่พ่ายแพ้เลยนะเนี่ยเมื่อไหร่จะเจอตัวที่ทำให้เจ้านี่พ่ายแพ้สำหรับในวันนี้โอ้เจ้าไก่นักมวย ลิงไก่ไซย่าปะทะเจ้าไก่บ็อกเซอร์ โอ้ ยกเดียวก็น่าจะจอดต่อยฉันมา โอ้โหหลบหมัดฉันยังไงเฮ้ยรัวขนาดนี้ โดนไป ว้ายสิ้นหวังโอ้โหกาดตกเอือแล้วก็กลายเป็นผุยผงเหมือนเดิมเอ๊ะตอนนี้นี่พี่ยังไม่ได้แบบว่าเจอตัวไหนกันบ้างนะสำหรับเจ้าลิงไก่ไซย่ามีตัวไหนที่ยังไม่เคยปราบไม่เอ่ยจำไม่ค่อยจะได้เจ้าไก่เหลืองโอ้โห จนได้ ในที่สุดเราก็ต้องโดนตบหัวโอ้เจ้าลิงไก่ไซย่าปะทะเจ้าไก่เหลืองออร่าสุดเฮ้ยพลังลูกเตะเอื้อ เลเวลต่างก็คือพ่ายแพ้ดูซิอีกตัวหนึ่งเราจะโดนหรือเปล่าเรียบร้อยเจอไก่ไซตามะ ลิงไก่ไซย่า กับเจ้าไก่ไซตามะโอ้ยออร่าเยอะเกินลุย หน้าอกรับมัดเอือ แรงกระแทกนี่ถึงกับซี่โครงแตกกันเลยทีเดียวสภาพปางตายไม่น่าไหวแล้วนะสงสัยเจ้านี่ต้องไปพักก่อนโอเคนะครับผมก็สำหรับเจ้าลิงไก่ไซย่าของเรานั้นใครอยากจะเห็นเลเวลห้าของเจ้านี่กันต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยอุ้ยออร่าคราวหน้าจะเป็นสีอะไรแล้วก็จะมีความเก่งกาจแค่ไหนรอรับชมกันได้เลยนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็ฝากช่วยกันกดไลค์กันด้วยนะคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันด้วยในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนขอไปเก็บเลเวลเยอะๆก่อนนะแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บอุ้ยเหนื่อยกับเจ้านี่เหลือเกินในการอัพ